วันนี้จะมาพูดเรื่อง preeclampsia ซึ่งเราจะแบ่งเป็น without severe feature กับ with severe feature เนาะ ก็คือจะปูพื้นฐานก่อนว่ามันเกิดจากอะไร ไม่อยากให้จำ อยากให้เข้าใจ แล้วก็จะมาเริ่มจากการวาดรูปนะจ๊ะ ก็คือ อ่ะ วาดมดลูก ปึ้ง อีกชั้นหนึ่งปึ้ง เด็ก ปึ้ง สายสะดือ เชื่อมกับรกนะ แล้วก็วาดเนี่ย cotyledon มีเลือดมา pool นะ เลือดแม่มา pool ตรงฐานรกจาก spiral artery เนาะ ซึ่งมันเกิดจากการที่อีเลือดมา pool รกอะไม่ดี ทำให้เกิดเป็น utero placental insufficiency แล้วการที่เลือดมาเลี้ยงไม่ดีก็ทำให้เกิดอะไร placental ischemia ไง เออ พอ placental ischemia ก็ทำให้เกิด systemic เลย endothelial dysfunction นะ <coughs> เพราะว่ามันจะมีกลไกอะไรสักอย่างหนึ่งอะจำไม่ได้ เออ ที่ทำให้เกิด systemic นะ หลังจากนั้นก็เกิด multi organ dysfunction เลยทั่วร่างกายของแม่เนาะ เกิดจากอีตัว endothelial ทั่วร่างกายแหละ dysfunction มันก็จะไปส่งผลตามที่ต่างๆ เนาะ หลังจากนั้นเราก็จะมาพูดถึงเกณฑ์พวกแบบในการจะ diag เราก็จะเริ่มจาก without severe feature ก่อน ก็คือเราจะ diag จาก บี พี นะ อย่างแรกสำหรับอันนี้พูดถึง without นะ บี พี ก็คือเราจะเอา บี พี มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ ห่างกัน สี่ ชั่วโมงเนาะ เราจะวัด สอง ครั้งห่างกัน สี่ ชั่วโมง เอาที่ จี เอ มากกว่า ยี่สิบ วิขึ้นไป เป็น บี พี สูงครั้งแรก อืม เป็น new onset hypertension ร่วมกับอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ คือไม่จำเป็นต้องมาคู่กับ proteinuria เสมอไปนะ ถ้า proteinuria ก็คือเราจะเอา สาม อย่างใน proteinuria แบบอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น dipstick สองบวก อืม ยู พี ซี อาร์ ส่วนมากเราจะชอบอันนี้มากกว่า มากกว่า ศูนย์จุดสาม แล้วก็เป็น เอ่อ สามร้อย ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ เก็บ urine ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็หรืออย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ ไม่ว่าจะเป็น platelet ต่ำน้อยกว่า หนึ่งแสน เนาะ เพราะมันจะเกิดพวก ดี ไอ ซี ได้นะ platelet ต่ำเนี่ย แล้วก็เป็นแบบไตไม่ดี เราจะเอาอะไรก็ได้ระหว่าง creatinine มากกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง หรือเอ่อค่าไตมันเพิ่มขึ้น สอง เท่าเนาะ อันที่สามจะเป็นตับไม่ดีก็คือค่า เอส ที เอ แอล ที เพิ่มขึ้น สอง เท่า ซึ่งค่าปกติอยู่ที่ สี่สิบ อ่า ทั้งคู่เลย ทั้ง ทั้งคู่เลย เอส ที เอ แอล ที แล้วก็เอาเป็นปอด เป็น pulmonary edema ได้นะ แล้วก็ เออมี new onset headache ซึ่งมันจะไม่ตอบสนองต่อการกินยาพารา ใช่ แล้วก็ e headache เนี่ยมันมักจะปวดที่บริเวณขมับแล้วก็ท้ายทอย แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็น visual disturbance อืม ดังนั้นเวลาเราซักประวัติอะอาการของ preeclampsia มันก็เลยมาด้วยนี่ไง ปวดหัวใช่ไหม ตามัว จุกแน่นลิ้นปี่ อ่ะ ปวดหัวก็นี่ new onset headache เนาะ บี พี สูงก็ปวดหัวได้ใช่ไหม แล้วก็ตามัวนี่ visual disturbance เนาะ แล้วก็จุกแน่นลิ้นปี่เกิดจากการที่เนี่ยตรงตับเนี่ย มันทำให้จุกแน่น แล้วก็ยังทำให้เกิดอาการ nausea vomiting ได้ด้วยนะ เดี๋ยวจะเขียนเป็นสีฟ้าว่าเกิดอาการอะไร รอแป๊บหนึ่งพูดเร็วกว่าเขียน คือเขียนมันช้าไง ฝึกตัดต่อ แล้วก็ <coughs> มีเอ่ออาการอะไรอีกอะตัวบวม แขนขาบวมได้จากการที่มันมีproteinuria เนาะ อืม เดี๋ยวจะมีเขียน แต่นี่ขอพูดถึง severe feature ด้วย ไอ้ตรงที่เขียนนะก็คือมี severe feature จะมี บี พี มากกว่า ร้อยหกสิบ ร้อยสิบ นะ ต่างกัน วัดห่างกัน สี่ ชั่วโมง สอง รอบเนาะ อืม แต่ว่าเกณฑ์ที่เหลือก็คือเหมือนอันบนเลย เพียงแต่ว่า severe feature เราจะไม่ดูproteinuria ก็เลยปีกกาไว้ว่าเราใช้เกณฑ์เดิม ไอ้พวก platelet ไตตับ เอ่อ visual headache pulmonary edema อย่างเงี้ย เออ ใช้เหมือนกัน ตัด proteinuria ออกเนาะ อันนี้ก็สีฟ้าก็คือเขียนว่าอาการของ preeclampsia มาด้วยอะไรปวดหัว ตามัว เห็นไหม สีฟ้ามาละ จุกแน่นลิ้นปี่ คลื่นไส้อาเจียน อืม ได้เนาะ ตรงตับ พยายามอย่าจำ ทำให้เข้าใจเนาะ pulmonary edema ก็หอบเหนื่อย นี่ไง หอบเหนื่อยได้ แล้วก็ตรง เอ่อ ไต เอ่อ sorry proteinuria ก็คือตัว ตัวบวมแขนขาบวมได้เนาะ อืม ประมาณนี้ อันนี้คือ part แรก จบ ปึ้ง ปึ้งยังวะ อ่ะ โอเค ปึ้งละ